สวัสดีค่ะ กลับมาพบอีกแล้วนะคะ กับร้านภูมินทร์แทรคเตอร์ สาขากุดจับจังหวัดอุดรธานีนะคะ วันนี้นะคะเรามีคีบมานำเสนอนะคะ เป็นคีบของแสนกลึงเซอร์วิสนะคะ ตัวนี้นะคะ สภาพสวยนะคะ สีสดนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ ตัวนี้ ใส่ได้ตั้งแต่ 50 แรงขึ้นไปเลยนะคะ รถไถฟอร์ดก็ใส่ได้นะคะ ตัวนี้ มาพร้อมกับกระบะหลังนะคะ ตัวนี้ แผ่นเฟสแผ่นอะไรยังอยู่ครบนะคะ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ 185,000 บาทนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 081 729 4501 092 942 2503 นะคะ ร้านของเรานะคะตั้งอยู่ที่บ้านขอนยูง อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี หรือหากลูกค้าท่านใดสนใจ สามารถตั้งพิกัดมาได้นะคะ ที่ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์นะคะ ฝากกดติดตาม Facebook Page นะคะภูมินทร์แทรคเตอร์และ YouTube นะคะภูมินทร์แทรคเตอร์เซลอุ้มนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ร้านของเรานะคะจัดส่งฟรี 300 กิโลเมตรนะคะ หากลูกค้าสนใจสามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ